รัฐบาลโดยกระทรวงวัฒนธรรม กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา การพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และกระทรวงคมนาคม เชิญชวนประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2568 และตลอดทั้งปีค่ะ ในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2568 รัฐบาลจัดกิจกรรมเฉลิมฉลองปีใหม่ 2568 เป็นของขวัญให้ประชาชน โดยกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ จัดสวดมนต์ข้ามปีณท้องสนามหลวง และประสานวัดทั่วประเทศ รวมถึง 16 จังหวัดชายแดนในอาเซียน ร่วมกิจกรรม พร้อมเปิดให้ประชาชนเข้าชมพิพิธภัณฑ์และอุทยานประวัติศาสตร์ฟรีในช่วงวันหยุดปีใหม่นะคะ ตั้งแต่วันที่ 25 ธันวาคม 2567 ไปจนถึง 5 มกราคม 2568 ค่ะ กรมศิลปากรนะคะยังได้จัดกิจกรรมสักการะพระพุทธรูปสำคัญณพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร ขณะที่ศูนย์คุณธรรมร่วมกับสวนสัตว์แห่งประเทศไทย มอบบัตรเข้าชมสวนสัตว์ฟรี ผ่านเกมออนไลน์ Moral Verse ด้านสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ค่ะ จัดมหกรรมศิลปวัฒนธรรมณลานคนเมือง และหอภาพยนตร์ จัดฉายภาพยนตร์พิเศษ Warm on a Cold Night ณนครปฐมค่ะ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะ ร่วมกับททท.จัดงาน Bangkok Illumination Festival ภายใต้ธีม หมูเด้งบุกกรุง จัดในระหว่างวันที่ 17 ธันวาคม 2567 ถึง 5 มกราคม 2568 เวลา 18 นาฬิกาค่ะ งานนี้นะคะจะได้พบกับแสงสีเสียงสุดตระการตาใน 9 จุดทั่วกรุงเทพนะคะ อย่างเช่นดีเจเด้งจุดนี้ก็คือตรงบริเวณอาคารกีฬานิมิบุตร มาดามเด้งอยู่ที่ลานใบบัว เด้งซิลล่ายักษ์ใหญ่ที่หัวลำโพง แล้วก็ยังมีธีมปิกนิกแบบ บรรยากาศชิลๆนะในสวนอุทยานเบญจสิริ พร้อมกับตกแต่งไฟหลากสีสันส่งท้ายปีด้วยนะคะ นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติค่ะ สามารถร่วมสนุกกันได้อย่างเต็มอิ่มในทุกพื้นที่เลยค่ะ ทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ ลงนาม MOU กับองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย เปิดโอกาสให้พี่น้องกลุ่มเปราะบางที่อยู่ภายใต้การดูแลของกระทรวงพม.สามารถเข้าเยี่ยมชมสวนสัตว์ทั้ง 6 แห่งทั่วประเทศได้ฟรี โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเป็นระยะเวลา 3 ปีเลยนะคะ ตั้งแต่ 18 พฤศจิกายน 2567 ไปจนถึง 18 พฤศจิกายน ปี 2570 ค่ะ ส่วนทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มอบของขวัญปีใหม่ปี 2568 เพื่อสร้างความสุขให้กับประชาชนนะคะ มีการยกเว้นค่าเข้าอุทยานแห่งชาติ 133 แห่ง และสถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติหลายแห่งทั่วประเทศ ในระหว่างวันที่ 31 ธันวาคม 2567 ถึง 1 มกราคม 2568 พร้อมมีบริการจุดพักรถ น้ำดื่มฟรี และศูนย์ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวชายฝั่งทะเล 35 แห่ง แจกกล้าไม้มหามงคลกว่า 101,010 กล้า และเมล็ดพันธุ์ดอกไม้ผลไม้ฟรีค่ะ จัดส่วนลดสินค้า FIO Shop สูงสุดถึง 20% และงดเว้นค่าเข้าชมสวนสัตว์ 6 แห่งสำหรับเด็กและผู้สูงอายุ รวมถึงมอบสิทธิที่ดินทำกินในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติและชุมชน 23 แห่งในจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราดค่ะ ส่วนกรมทางหลวงนะคะ จัดพื้นที่กางเต็นท์ฟรี 37 แห่งทั่วประเทศนะคะ รับเทศกาลปีใหม่ 2568 แล้วก็พร้อมกับเจ้าหน้าที่ที่จะมาคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง มีบริการน้ำดื่มและห้องสุขา เรียกได้ว่าปีใหม่ปีนี้ให้เราไปสัมผัสกับธรรมชาติได้อย่างปลอดภัยเลยนะคะ อย่างเช่นที่หมวดทางหลวงจอมทองเชียงใหม่ใกล้ดอยอินทนนท์หน่วยบำรุงทางเชียงรายไปชมทะเลหมอกภูชี้ฟ้าค่ะ หมวดทางหลวงเขาค้อเพชรบูรณ์นะคะ หมวดทางหลวงสวนผึ้งราชบุรีใกล้เขากระโจมท่านผู้ชมคะสามารถตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ผ่านทางสายด่วน 1586 ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ